เข้าใหม่ครับคุณผู้ชมคันนี้ไมล์น้อยมากๆนะครับเป็น Toyota Corolla Altis นะครับนะ หนึ่งจุดหก คันนี้สภาพสวยมากเดิมๆนะครับไมล์แค่ แปดหมื่น เท่านั้นนะครับให้รับชมเลขไมล์นะครับไมล์เดิมไมล์แท้ แปดหมื่น เท่านั้นสภาพแรกรับให้รับชมแบบนี้เลยนะครับรถเดิมๆไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะครับนะรถเข้าศูนย์ตลอดนะครับนะทุกหมื่นกิโลนะครับสภาพนี่ดีๆเลยทั้งคันเลยนะครับนะนี่ อ่าใครหาอยู่นะคันนี้บอกเลยผ่อนแค่เดือนละประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นนะครับสภาพล้อแม็กทั้งสี่วงไม่มีรอยขูดฟุตบาทนะยังเห็นบ้างนี่ยังมีคราบมีอะไรอยู่นะครับคือรถเดิมๆเพิ่งเข้ายังไม่ไม่มีการล้างยังไม่มีการเก็บสภาพอะไรใดๆทั้งนั้นนะครับ หนึ่งจุดหก ตัว G ท้ายเดิมน็อตเดิมทั้งคันใครหาอยู่ผ่อนโคตรถูกเดือนละประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทติดต่อเข้ามาครับไม่แปดหมื่นไปไวแน่นอนนะครับอย่าช้าครับผมเดี๋ยวรถมันจะไม่อยู่ อย่างที่ได้เห็นอย่างที่ได้รับชมกันเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับวันนี้นะครับผมมีรถเข้ามาอีกหนึ่งคันนะครับไมล์แปดหมื่นเน้นย้ำนะครับว่าไมล์แปดหมื่นจริงๆนะครับนะใครหาอยู่รถไมล์น้อยๆสภาพสวยๆนะครับตั้งแต่แรกรับเลยนะครับคันนี้ไม่ควรพลาดนะครับผมอ่าลืมสวัสดีทุกคนเลยครับกับผมเซวุฒเพชรยนต์นะครับผมก็มีทั้งช่องอันติสนะรถตู้แล้วก็มีช่องรวมรถเก๋งนะครับมาเป็นผมเองนะครับคนเดิมคนเดียวนะครับผมแต่ขยันไปหน่อยนะครับทำหลายช่องนะครับนะอ่าวันนี้นะครับมีรถมาให้รับชมอีกหนึ่งคันนะครับกับ Toyota Corolla Altis นะครับนะไมล์แปดหมื่นเท่านั้นเองคุณผู้ชม เออใครหารถนะแบบอันติส ไม่แบบไม่ข้ามแสนเนี่ยคือมันมันมีน้อยนะนะครับถือว่ามันมีน้อยอันเนี้ยคือนานๆจะมาทีนึงใครหาสเปคนี้อยู่ตั้งใจไว้อยู่อยากได้สเปคประมาณนี้ไม่ควรพลาดเลยจำทะเบียนให้ดีครับคุณผู้ชมเจ็ดกทสามเก้าเก้า ไมล์แปดหมื่นจำให้ดีนะครับผมพามาไล่เรียงรายละเอียดตัวรถเลยดีกว่าว่าสภาพตั้งแต่แรกรับเข้ามาเลยเนี่ยนะครับสภาพเป็นอย่างไรนะครับนะสีสันผิวพรรณนะครับโครงสร้างเป็นอย่างไรนะครับผมราคาเท่าไหร่ผ่อนเท่าไหร่นะครับอันนี้ผมบอกข้างต้นนะผ่อนประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองแต่พามาดูสภาพกันครับว่าลูกค้าได้ยังไงนะครับดูครับ ไฟหน้าครับเดิม multi-reflector สวยใสไหมรับลองดูครับกล้องวิดีโอหลอกกันไม่ได้อยู่แล้วนะครับนะนี่มีไฟ daytime นะครับเป็น แอล อี ดี สี่ เม็ดเรียงด้านหน้านะครับนะเดิมๆแบบนี้เลยนะครับนะน่าใช้งานนะครับและตามจุดโครเมียมต่างๆนะครับยังเงาเงาฉ่ำๆนะครับไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยเบียดนะครับไม่มีรอยขูดขีดแต่อย่างใดนะครับสภาพสวยสภาพดีเลยนะครับกันชนด้านหน้านะครับสังเกตได้เลยว่านะครับตัวสีที่เป็นตัวสีบรอนซ์นะครับนะไม่มีนะครับรอยในเรื่องเกี่ยวกับ รอยหินสะเก็ดหินรอยอะไรหนักๆไม่มีเลยนะครับสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับอย่างมากก็มีแค่รอยแค่คราบแมลงเท่านั้นเองนะครับส่วนตัวพลาสติกสีดำด้านหน้านะครับตรงช่องลม อันนี้เรายังไม่ได้ทาน้ำยาลมดำน้ำยาเคลือบพลาสติกอะไรแต่อย่างใดนะคือนี่คือสภาพเดิมๆก็จะเห็นได้เลยว่านี่ให้ดูครับ คือรถมันมาใหม่ยังไม่ได้ทำการล้างนะครับสังเกตได้ง่ายครับในป้ายทะเบียนเนี่ย เห็นไหมฮะจะมีจุดดำๆอยู่ นะครับจะมีคราบดำๆสกปรกอยู่บ้างนะเพราะว่ายังไม่ได้ล้างนั่นเองรถเข้าใหม่ก็เลยมาให้รับชมกันก่อนนะครับไฟครับด้านหน้าครับทั้งซ้ายและขวาสภาพสวยสภาพดีแน่นอนรับประกันได้นะครับไม่มีเหลืองขุ่นแตกร้าวนะครับนะเป๊ะๆสวยๆงามๆแบบนี้เลยนะมาดูกันต่อครับด้านข้างตัวรถครับ กันชนกับตัวแก้มนะครับแนบเนียนสนิทนะครับโค้งเดิมนะครับนะองศาเดิมทุกอย่างทั้งหมดทั้งคันแน่นอนนะครับตรงฝากระโปรงกับตรงแก้มตัวรถก็องศาเดิมนะครับรัศมีเดิมทุกอย่างทั้งหมดนะครับโลโก้โครเมียมด้านข้างก็ Duo วี วี ที ไอ นะครับก็สวยๆเดิมๆและกระจกปรับพับไฟฟ้าเช่นเดิมครับโฉมปีสิบแปดนะครับสภาพสวยสังเกตนะผมแพนกล้องไปพี่ๆจับจับผิดในเรื่องเกี่ยวกับตัวล้อแม็กได้เลยนะนะครับทั้งสี่เส้นนะผมแพนกล้องไปสังเกตได้เลยว่าจะสังเกตได้เลย ไม่มีรอยเบียดฟุตบาทนะครับไม่เคยปีนไม่เคยไต่นะครับทุกอย่างคือเดิมๆเลยนะครับแล้วก็คันนี้ได้ยางมาเป็นยางปียี่สิบเอ็ดด้วยนะครับแม็กขอบสิบหกเดิมแม็กอลลอยสีเทาปัดเงาแม็กแบบห้ารูแบบนี้ช่วงล่างครับอันนี้คือก่อนล้างนะให้รับชมกันอย่างนี้เลยนะครับรถเราสวยตั้งแต่แรกรับอยู่แล้วนะไม่ต้องห่วงนะครับมาถึงนี่ไม่ได้ทำอะไรเยอะเลยนะครับแค่ล้างขัดสีนะครับนะเก็บรายละเอียดนิดๆหน่อยๆนะครับในเรื่องเกี่ยวกับตัวบงตัวเบาะนะซักสปงสปาทำให้ทุกอย่างทั้งหมดทั้งคันรถต้องพร้อมใช้นะครับนะเราทำงานเราเก็บรถของเรานับสภาพคือออกไปทุกคันนี่คือจบจบสวยๆทุกคันแน่นอนรับประกันได้นะครับสีสันผิวพรรณด้านข้างนะครับลองรับชมดูครับ นะครับเส้นสายตัวรถนะโครงเดิมอะไรเดิมทุกอย่างทั้งหมดไม่มีรอยแม้แต่ลักยิ้มนะครับแม้แต่นิดเดียวไม่มีนะครับเจ้าของเก่าบริษัทเก่าดูแลดีมากคันนี้นะครับด้านท้ายครับตัวไฟครับเดิมโรงงานแน่นอนนะครับถ้าด้านหน้าไม่มีเหลืองขุ่นแตกร้าวแล้วนะครับด้านหลังนี่สบายใจหายห่วงได้เลยนะครับไม่มีแน่นอนนะครับนะเป็นโคมแบบโครเมียมเงาๆนะครับเป็นไฟแบบ แอล อี ดี แล้วด้วยนะครับนะตามสไตล์ของอัลติสเลยนะครับคันนี้นะครับติดตั้งไฟอ่าติดตั้งเรื่องเกี่ยวกับเซ็นเซอร์ท้ายสองจุดมาแล้วนะครับนะก็ใช้งานง่ายเนาะถอยหลังเข้าทรงเข้าซอยอะไรต่างๆใช้งานง่ายสะดวกสบายนะครับนะครอบคลุมเลยนะครับผมอ่า เดี๋ยวขออนุญาตมามาดูด้านท้ายตัวรถกันบ้างดีกว่าเนาะนะครับ ท้ายตัวรถครับน็อตให้ดูก่อนเลยนะครับน็อตเดิมนะครับไม่มีถอดไม่มีขยับนะครับผมทั้งซ้ายและขวาอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าถ้าฝั่งซ้ายไม่เคยถอดฝั่งขวาต้องไม่เคยถอดแน่นอนเหมือนกันนะครับไมล์แค่ แปดหมื่น เนี่ยเอาจริงๆเราดูหลายๆอย่างหลายๆองค์ประกอบควบคู่กันได้เลยนะถ้าไมล์ แปดหมื่น แต่สภาพรถนี่คือโทรมเลยแย่เลยนะครับถอดนู่นถอดนี่หรือว่าสภาพเนี่ยคือช้ำมาเลยเนี่ยอันนี้คือไม่ใช่แล้วครับมันไม่เหมาะมันไม่แมทกับไมล์ แปดหมื่น นะครับถ้าไมล์ แปดหมื่น ต้องสภาพสวยๆสภาพดีๆอ่าทุกอย่างมันจะควบคู่กันไปนะครับทั้งในเรื่องของความการดูแลรักษารถนะครับกับเลขไมล์อะไรพวกนี้มันจะแบบ มันต้องไปควบคู่กันอยู่แล้วถูกต้องไหมฮะอ่า สังเกตง่ายๆเลยนะครับคันนี้ก็ล้ออะไหล่ยางเดิมทุกอย่างมีให้ครบนะครับถังดับเพลิงก็มีให้ด้วยนะครับก็ถือว่าพร้อมใช้เลยนะครับ มาดูผิวพรรณด้านขวามือกันบ้างดีกว่านะครับผมอ่าเดี๋ยวผมจะแพนกล้องไปช้าๆชัดๆนะให้ดูเส้นสายตัวรถกันก่อนเลยเห็นไหมฮะ เดิมเป๊ะทั้งคันทุกอย่างทั้งหมดนะครับผม ได้ไปใช้บอกเลยว่าคุ้มค่านะครับขี่กันเลยยาวๆนะครับเป็นร้อยเป็นอ่าเป็นล้านโลก็ไม่พังนะครับนะ ดูครับล้อด้านหลังครับ ดิสเบรกสี่ล้อนะครับนะ นะ หน้ายางก็จะมาสกปรกนิดนึงนะครับนะเพราะยังไม่ได้ล้างเลยรถเข้าใหม่นะครับให้รับชมเลยนะครับช่วงล่างก็นี่ประมาณนี้ครับ นี่ ก็มีแค่ข้าวนะครับสกปรกนั่นเองนะครับเป็นปกติรถยังไม่ได้ล้างนะครับเดี๋ยวทำการล้างให้บอกเลยว่าสวยงามแน่นอนนะครับผมอันนี้ให้ดูสีสันผิวพรรณด้านข้างครับนี่ เป๊ะทั้งคันนะครับ เป๊ะทั้งคันแน่นอนเปิดมาดูครับผมด้านใน นี่ ด้านในตัวรถครับเบาะนี้ได้เป็นเบาะหนังนะครับนะตามสไตล์ของ Corolla Altis นะครับตัว G นะครับนะนี่เป็นเบาะหนังนะครับสีเบจสภาพสวยไหมครับลองรับชมดูได้เลยนะครับอันนี้ก่อนเก็บสภาพนะนะครับเดี๋ยวเราทำการล้างทำการขัดทำมาเช็ดนะทุกอย่างก็จะใหม่สะอาดสะอ้านมากน่าใช้กว่านี้ยิ่งขึ้นอีกนะครับอันนี้เบาะคู่หน้าครับกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังครับไม่มีห้อยเลยนะครับทุกอย่างสวยๆเดิมๆเพดานก็เป็นสีเบจสะอาดสะอ้านนะครับไม่มีรอยเจิมเลยนะครับนะทุกอย่างคือเดิมๆองค์ประกอบเดิมๆทั้งคันนะครับผม เปิดกันให้ดูนิดนึงครับ นี่ด้านหน้าตัวรถครับ นี่ครับตำหนินะครับมีครับเนี่ยรอยคราบอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับนะตรงนี้นะเหมือนจะน่าจะเป็นไม่รู้ว่าเป็นคราบอะไรนะครับเดี๋ยวเราทำการซักทำการซักทำทำการล้างให้นะครับนะไม่ต้องห่วงนะอันนี้ที่ให้เห็นก่อนเลยคืออยากให้เห็นในเรื่องเกี่ยวกับโครงสร้างเครื่องยนต์นะครับทุกอย่างมาเดิมๆแบบนี้นะครับไม่มีหลบรถโดนชนโดนเบียดมาแล้วเอามาทำแล้วมาปรุงไม่มีนะของเราคือเดิมๆเลยนะครับครบครบตั้งแต่เดิมๆแบบนี้เลยนะครับแน่นอนครับคันนี้นะครับกระจกปรับพับไฟฟ้า push start นะครับนะแล้วก็พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับหน้าจอแบบสามหลุมด้วยกันนะครับเดี๋ยวผมพามานั่งในตัวรถกันสักหน่อย อ่า อ่านะครับ นี่นั่งในตัวรถแล้วนะครับเดี๋ยวหยิบกุญแจหน่อย กุญแจจะเป็นแบบ Smart Keyless นะครับนะก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ นี่ อ่านะครับเป็นฟิล์มแบบนี้เลยนะครับนะนี่ทะเบียนเนี่ยสามเก้าเก้านะเดี๋ยวสตาร์ทให้ดู นี่ครับไมล์แค่แปดหมื่นหนึ่งร้อยเท่านั้นอันนี้ถือว่าโอเคเลยสวยเลยนะครับในเรื่องเกี่ยวกับเลขไมล์นะครับใครมองหาอยู่รถไมล์น้อยนะครับไม่ควรพลาดนะครับไม่ควรพลาดเลยนะครับด้านข้างครับก็จะเป็นสีเบจตัดกับตัวสีดำนะครับดูพรีเมียมนะผมว่าสวยเลยนะครับโอเคแล้วก็มีลำโพง tweeter ติดตรงเสาด้วยครับตรงฝั่งประตูนะครับทั้งสองฝั่งเพิ่มอรรถรสการฟังเพลงได้อย่างดีเยี่ยมนะครับนะอันนี้คือชอบนะครับอัลติสฟังเพลงเพราะนะรถอัลติสอ่ะผมบอกเลยผมชอบ อ่ะมาลองในเรื่องเกี่ยวกับตัวเครื่องเล่นกันบ้างดีกว่าเนาะพวกแบบมัลติฟังก์ชันนะใช้งานเป็นอย่างไรใครสนใจนะรถคันนี้อยู่นะครับดูคลิปนี้จบบอกเลยว่ามีประโยชน์มากนะครับเหมือนกับพี่ๆมาดูรถด้วยตัวคนพี่เองเลยนะครับเผลอๆนะครับผมยังดูให้ละเอียดกว่าพี่มาดูด้วยตัวพี่เองอีกเห็นไหมนะครับแล้วก็ถ้าชอบคันนี้นะครับเราส่งคลิปดีๆเนี่ยไปให้คนที่เรารักเนี่ยช่วยกันตัดสินใจได้เลยนะครับนะอ่า อ่า นะครับใช้งานได้ปกติเลยนะครับ แต่ผมไม่กล้าเปิดดังนะลิขสิทธิ์ แล้วปิดก่อนปิดก่อน นะครับไปโดนลิขสิทธิ์นั่นเองนะครับนะอ่าลูกเทวดานั่นเองนะครับเมื่อสักครู่ที่ได้รับฟังไปนะครับผมอ่า มาดูกันต่อครับแอร์นะครับเป็นแบบอนาล็อกนะครับนะใช้งานง่ายครอบคลุมนะครับใช้งานสะดวกสบายอย่างแน่นอนนะครับนะตรงนี้ power outlet ด้านล่าง สิบสอง โวลต์ ให้มา หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์นะครับแผ่นตัวนี้ยังมีกันรอยอยู่เลยนะครับเป็นเกียร์ออโต้ขั้นบันไดนะครับนะตามสไตล์โตโยต้าเบรกมือแบบก้านยกครับแล้วก็ที่วางหลุมแก้วน้ำยังใหม่ๆอยู่นะครับที่เก็บของสัมภาระก็ยังใหม่ๆอยู่นะครับผมนี่ คู่มงคู่มือทุกอย่างอะไรอยู่ครบแน่นอนนะครับเดี๋ยวต่อไปนะครับเดี๋ยวขออนุญาตพามาดูในเรื่องเกี่ยวกับตัวเครื่องยนต์ด้านหน้ากันบ้างนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับไมล์แปดหมื่นมีเสียงผิดปกติไหมนะครับมีเสียงแคมเสียงวาล์วหรือคราบน้ำมันเครื่องที่มันไหลเยิ้มหรือเปล่านะครับสุขภาพด้านหน้าตัวเครื่องยนต์เป็นอย่างไรเดี๋ยวเราพาไปรับชมกันนะครับไปไปดูเลยขออนุญาตไม่หยุดไม่ตัดไม่ต่อคลิปนะครับเพื่อความตรงปกที่สุดเพื่อความเรียวที่สุดนะครับเอาความจริงใจผมผมผมเสนอความจริงใจให้กับคุณลูกค้านะครับผมอ่า โอเคมาดูเรื่องก่อนอันแรกเดี๋ยวขอพาไปดูโครงสร้างกันก่อน นะครับโครงสร้างด้านหน้าครับ คานเดิมนะครับฝากระโปรงเดิมนะครับน็อตไม่ถอดไม่มีขยับนะครับตามซอกตามมุมข้างในเดิมๆแบบนี้นะครับหมุนกล้องไปเลยนะครับช้าๆชัดๆนะตรงไหนเร็วไปนะครับ ก็สะกิดพิมพ์มาได้บอกมาได้นะครับไม่ต้องห่วงนะครับผมนี่ นะครับด้านหน้าคือเดิมๆเลย นะครับสังเกตได้เลยนะครับ นี่ นะครับน็อตคานด้านหน้าก็เดิมๆด้วยนะครับไม่ขยับเลยนะครับ นี่ ทุกอย่างเดิมนะครับนะ อ่าใครหาอยู่นะรถเอาไว้ใช้งานสักหนึ่งคันนะครับที่ไม่น้อยๆนะครับนะคันนี้ไม่พลาดเลยกันร้อนอยู่ครบครับ แผ่นเพจมกอยู่ครบครับทุกอย่างคือเดิมๆเลยนะครับส่วนเครื่องยนต์นะครับนะนี่ อันนี้ยังไม่ได้ล้างเท่านั้นเองนะครับแค่ล้างเดี๋ยวเราจัดการให้นะครับไม่ต้องห่วงแล้วก็ของลงของเหลวต่างๆนะครับแบตเตอรี่เราเช็คให้หมดทุกอย่างนะครับคันนี้เดิมๆมาเป็นแบตน้ำนะครับนะ เครื่องยนต์ครับนี่ดึงก้านน้ำมันเครื่องให้ดูแบบนี้เลย นะครับสังเกตได้เลยว่าไม่มีควันหรือน้ำมันไหลเยิ้มขึ้นมานะครับทุกอย่างคือเครื่องยนต์เนี่ยยัง fitment ยังดียังแน่นยังนิ่งยังเงียบอยู่นะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งครับอยากให้รับชมเลยก็คือนี่ดู ความนิ่งครับ นะครับผมสตาร์ทเครื่องยนต์อยู่นะครับดูไดได้ไดยังหมุนอยู่เลย นะครับสังเกตได้เลย ไดยังหมุนอยู่นะครับเครื่องยนต์ยังดีอยู่ครับดูไดครับความสะอาดสะอ้านของไดเห็นไหมฮะ ไดยังสะอาดสะอ้านแบบนี้อยู่เลยนะครับอันนี้คือเหมาะและ match ที่สุดแล้วครับกับไมล์แปดหมื่นนะครับนะ นี่คุณภาพต้องแบบนี้นะครับนะเครื่องยนต์เดินนิ่งเดินเรียบแน่นอนอย่างที่ผมได้รับชมนะครับอย่างที่ผมได้สื่อออกไปนะครับผมหากใครสนใจนะเดี๋ยวขอพี่อาปิดฝากระโปรงแล้วเรามาสรุปกันเลยแล้วกันนะครับ เอาไปคันนี้นะครับราคาอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับกับคันนี้ผ่อนแค่เดือนละประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นตลอดอายุสัญญานะครับนะได้ตัวอัลติสนะครับนะสภาพไมล์แปดหมื่นคันนี้ไปใช้งานเลยนะครับผมใครสนใจใครดูคลิปนี้จบแล้วนะครับอดใจไม่ไหวรีบโทรนะเซลล์มีประมาณสามสิบกว่าท่านนะครับหากท่านช้าหมดแน่นอนไปไวแน่นอนนะครับนะรถไม่ได้อยู่กับเรานานนะครับนะของเรานะสภาพสวยๆดีๆเดิมๆแบบนี้มาเนี่ยค่อนข้างไปไวอยู่แล้วติดต่อเข้ามาครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ สอง เจ็ด สอง สี่ หนึ่ง ห้า ใจรีบทักรีบโทรเลยนะเบอร์นี้ก็ add ไลน์ได้ด้วยวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับพี่ๆทุกคนนะครับที่สนใจนะก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปรถคันใหม่คันถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ